สวัสดีครับ ร้าน Katuy Game Shop นะครับ วันนี้ทางร้านจะมาเสนอวิธีการใช้งานตัว checkpoint นะครับ ใช้เป็น ชีตโกงเกม นะครับ ตัวนี้ใช้งานไม่ยากครับ ใช้งานง่ายๆ ก็ เดี๋ยวผมสาธิตการใช้งานนะครับ ก็ขั้นแรกนะครับ ให้เข้าเกมก่อนนะครับ ให้เข้าเกมไปก่อนหนึ่งครั้ง แล้วก็เซฟเกมครับผมหนึ่งครั้งนะครับ เซฟเกมหนึ่งครั้ง พอเซฟเกมเสร็จปุ๊บนะครับ ก็ให้ออกเกมมา ให้ออกเกมมาให้เข้าโปรแกรม checkpoint นะครับ เข้าโปรแกรม checkpoint นะครับ ครับผม ก็จะมีรายชื่อเกมขึ้นมานะครับ ถ้าหากไม่มีรายชื่อเกมนะครับ ก็ ไม่ต้องอไม่ต้องกังวลไปนะครับ ก็ให้กดตัว B นะครับ กดตัว B ค้าง จะเกิดการ refresh ขึ้นมานะครับ refresh หน้าหน้าเซฟขึ้นมา ครับผมจากนั้นหน้าเซฟของของคุณลูกค้าก็จะขึ้นมานะครับ ก็ ถ้าไม่มีนะครับ จะเป็นพวกตระกูล Monster Hunter นะครับ ที่จะใช้เป็นตัว อี เอ็กซ์ พี Data นะครับ ทางหน้าจอบอกให้กด X นะครับ มันก็จะขึ้นมาตรงนี้ ตรงนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันครับ ขึ้นหน้าหน้าชีตเหมือนกัน ตัวนี้กับ Monster Hunter นะครับ โปเกมอนก็เหมือนกันนะครับ ส่วนวิธีการใช้งานก็ตามที่เห็นเลยครับ มีคำว่าชีตนะครับ กดตัวนี้นะครับ กดตัวชีต จะขึ้นมา หน้าใช้งานครับ อันนี้อันนี้มันใช้งานมาแล้วครับ เดิมๆของมันจะเป็นขึ้นแบบนี้ ไม่มีเช็คใดๆทั้งสิ้นนะครับ เดิมๆจะขึ้นแบบนี้นะครับ ของคุณลูกค้านะครับ ก็ให้กด Y นะครับ select all ไปเลยครับ แล้วก็กด B นะครับ หน้าจอ dialog บอกว่า คุณต้องการเซฟ เซฟ โปรแกรมชีตโกงไฟล์ไว้ไหมเรากดตกลงไปนะครับ เพื่อเซฟไว้นะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ การติดตั้ง สูตรโกง ต้องติดตั้ง แค่เป็นเกมใหม่ก็ต้องติดตั้งใหม่นะครับ ก็ต้องมาติดตั้งทีละเกมนะครับ อย่างเกมนี้ ตัวนี้ไม่มีนะครับ มันจะมีเฉพาะบางเกม แต่ส่วนมากก็จะมีหมด พวกโปเกมอนโปเกมอนก็จะมีหมดนะครับ ตัวนี้มีหมด โปเกมอนโปเกมอนมีหมดนะครับ กดเซฟไฟล์ไว้ หลังจากนั้นวิธีการใช้งานนะครับ ก็เข้าไปที่เกมนะครับ ผมโหลดเซฟขึ้นมานะครับ อ่า โอเค ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวผม test ก่อนนะครับ อันนี้เป็นโหมด missile นะครับ เรายิง missile สังเกต missile ลดนะครับ missile เหลือ ยี่สิบเอ็ด หรือ ยี่สิบ นะครับ เดี๋ยวเราจะลองใช้สูตรโกงกันนะครับ ให้กดปุ่ม L นะครับ L ลูกศรล่างนะครับ แล้วก็ select พร้อมกันนะครับ L ลูกศรล่าง select เอ๊ะ กดยังไง <laughs> เดี๋ยวสักครู่นะครับ กดไม่ถนัดเลย อึ๊บ อ่า ขออภัยด้วยนะครับ ก็จะขึ้นหน้าตาเป็น หน้าตาเมนูขึ้นมานะครับ อันอื่นเนี่ย ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่ต้องยุ่งนะครับ ก็ ให้ใช้แค่ตัวข้างบนนะครับ ปุ่มชีตอย่างเดียวนะครับ ชีต นี่ครับ เมนูข้างบนนี้นะครับ เปลี่ยนไปปุ๊บ อันนี้สูตรโกงของเราจะโผล่มาแล้วครับ ตัวนี้อยู่ที่ว่าเราจะเลือกเอาอะไรเลยนะครับ ตัวนี้มี ใช้ missile ไม่จำกัดนะครับ missile ไม่จำกัด อันนี้ผมจะเอานะครับ missile ไม่จำกัด อ่า เดี๋ยว test missile ไม่จำกัดนะครับ กด B ออกเลยนะครับ กด B ออกเลย แล้วลองยิง missile อีกรอบนะครับ อ่า missile ไม่ลดแล้วนะครับ สังเกตนะครับ ยิงยิง missile ไม่ลดแล้วนะครับ ครับ ตัวนี้ก็จะใช้งานประมาณนี้แหละครับ เราจะเลือกหลายๆ หลาย ๆ หลาย ๆ ตัวก็ได้นะครับ สูตรโกงนะครับ อ่า ชีต ตัวนี้เป็น jump in mid air เลือกหลายตัวก็ได้นะครับ แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกเลย เลือกตามชอบเลยนะครับ กระโดดได้เรื่อยๆครับ จะโกงไปไหนครับแบบนี้ <laughs> โอเค ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สูตรโกง ทางลูกค้าถ้ามีข้อสอบถามด้านใดก็สอบถามเข้ามาในแฟนเพจได้นะครับ แฟนเพจหรือจะโทรสอบถามผมก็ได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สี่ หก สี่ หก เก้า หนึ่ง นะครับ ก็ ร้านเปิดอยู่ตลอดครับ ก็สามารถติดต่อมาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ แต่ก็เว้นช่วงดึกไว้หน่อยเนาะ เพราะบางทีผมก็นอนเช้านะครับ ก็ ขอบคุณครับที่อุดหนุนทางร้านมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณครับ